ข่าวประชุมนิสิต ว.นบ. เรื่องต่อยอดการส่งกำลังเสริมอุทยานบุญนิยม ในวันอังคารที่ 24 พฤศจิกายน 2563 เวลา 17 นาฬิกาตรง ประธาน รองประธาน และเลขานุการ ว.นบ. แต่ละกลุ่ม ได้ร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีสิกขมาศกล้าข้ามฝัน Asoke ตระกูลเป็นประธาน เพื่อหารือถึงความคืบหน้าของการไปช่วยงานอุทยานบุญนิยม ทั้งการแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้เกิดความลงตัวในการขับเคลื่อนงานค่ะ จากนั้นในเวลา 18 นาฬิกากว่าๆ ทีมผู้รับใช้ ว.นบ. ทั้งหมดได้ร่วมประชุมกับสมาชิก ว.นบ. จิตอาสาชาวชุมชน โดยมีสมณะและสิกขมาศร่วมรับฟัง ทั้งให้คำแนะนำเพื่อปรับสัมมาทิฏฐิในการแก้ปัญหาให้ตรงทาง ทำให้สมาชิกแต่ละกลุ่มได้มีข้อมูลการรับงานของอุทยานบุญนิยม ได้รู้ปัญหา ได้รู้จุดเด่น จุดด้อยของแต่ละกลุ่มเพิ่มขึ้น เพื่อนำไปปรับปรุงในภาคปฏิบัติที่ตอบโจทย์ของอุทยานบุญนิยม อย่างสอดร้อยกันในแต่ละกลุ่มค่ะ หลังจบเรื่องจิตอาสาอุทยานบุญนิยม ที่ประชุมได้หารือนัดแนะกันต่อ เรื่องการเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อร่วมงานวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นี้ ซึ่งได้ข้อสรุปว่าจิตอาสาของชุมชน จะแบ่งการเดินทางออกเป็น 3 กลุ่มดังนี้ 1. เดินทางโดยรถไฟ 2. เดินทางโดยรถ 6 ล้อ และ 3. เดินทางโดยรถตู้ โดยกำหนดเดินทางกันในวันที่ 3 ธันวาคม 2563 นี้ค่ะ